สดผ่าน Facebook ของศิริราช พี อาร์ ค่ะสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกมาร่วมงานนะคะก็จะเป็นช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่เราจะมีไลฟ์สดให้ชมได้ด้วยค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นนะครับงานในวันนี้สำหรับคนที่อยากมาจริงๆแต่ไม่สะดวกได้มาก็ขอเชิญทุกท่านประชาสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมเห็นว่าก็เป็นสีมงคลนะครับมองไปแล้วก็รู้สึกอบอุ่นใจจริงๆนะครับ
รู้สึกถึงพลังได้แล้วก็ความรักที่เรามีต่อพระองค์ท่านนะคะร่วมร่วมใจกันค่ะ
ใช่ครับ แม้กระทั่งนะครับเดี๋ยวดอกไม้ที่เราจะนำไปใส่ในตัวอักษรเลขเก้าที่ออกแบบโดยศิลปินแห่งชาตินะครับก็จะเป็นดอกไม้ที่มีสีเหลืองก็คือดอกดาวเรืองนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ สวยงามมากค่ะ
พี อาร์ นะครับ S I R I R A J P R นะครับในช่วงบ่ายนะครับก็จะมี Facebook Live นะครับถ่ายทอดบรรยากาศงานในวันนี้ให้ทุกท่านได้ชมซึ่งช่วงบ่ายก็จะตรงกับช่วงที่เราได้ฟังเพลงด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามถ้าท่านใดสะดวก
ด้วยนะครับนอกจากเทศกาลในงานแล้วไปเดินเล่นในตลาดบางหลังได้นะครับและเช้าตอนนี้เนี่ยก็มีอาหารอร่อยๆขายนะครับรับประกันโดยเราสองคนอาจารย์ทานมากี่ทีแล้วครับ
โอ้อย่าถามเลยค่ะ นานมากนะคะ
ใช่
หรือจะรออีกนิดนึงก็ได้นะคะเราก็จะมีบริการอาหารตอนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเลยค่ะอาจารย์เริ่มมาแล้วก็กราบสวัสดีอาจารย์
อาจารย์ครับ ในช่วงเช้าวันนี้นะครับเราจะเริ่มที่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับซึ่งเป็นพิธีสวดพระพุทธมนต์และสดับปกรณ์ณบริเวณแห่งนี้ครับลานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบรมราชชนกที่เรา
สิบท่านนะครับสิบท่านที่ได้รับเชิญร่วมถวายการไทยธรรมนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทั้งสิบท่านซึ่งมีท่านศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเป็นต้นนะครับน้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทั้งสิบรูปเมื่อถวายแล้วนมัสการแล้วเรียนเชิญกลับเข้านั่งประจำที่ครับ ขอบพระคุณครับ
นาฬิกา
ขอบพระคุณครับตอนนี้ขออนุญาตได้ นำ ประสบกนิกรประชาชนที่มาพร้อมๆอยู่เบื้องหน้าลานพระราชบิดาแห่งนี้ถวายราชสดุดีเป็นลำดับต่อไปเรียนเชิญทุกท่านถวายความเคารพพร้อมกันครั้งหนึ่งก่อนครับ เรียนเชิญครับ
ข้าพระพุทธเจ้า ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล พร้อมด้วยผู้บริหารคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล คณะพยาบาลศาสตร์คณะเทคนิคการแพทย์คณะกายภาพบำบัด คณาจารย์แพทย์พยาบาลบุคลากรนักศึกษาวิทยาเขตบางกอกน้อยมหาวิทยาลัยมหิดล และประชาชนที่มารวมอยู่กันอยู่ณที่นี้ต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอย่างหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลากว่าเจ็ดสิบปีแห่งการครองราชย์ไม่เคยมีวันใดที่พระองค์จะว่างเว้นจากการทรงงาน และไม่เคยมีวันใด ที่พระองค์จะไม่คำนึงถึงประโยชน์สุขของคนไทย ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล พระผู้ทรงเป็นพ่อของแผ่นดิน ได้พระราชทานแนวพระราชดำริด้านต่างๆและทรงวางแนวทางต่างๆไว้เป็นรากฐานที่มั่นคงในการพัฒนาประเทศชาติ ให้คนไทยอยู่ดีกินดีมีความสุขกันทั่วหน้าได้ยั่งยืนอยู่จนถึงทุกวันนี้ ดังจะเห็นได้จากโครงการพระราชดำริมากกว่า สี่พัน โครงการ ก่อให้เกิดคุณอนันต์ต่อประเทศชาติบ้านเมือง พระองค์ทรงเป็นต้นแบบแห่งความดี คนไทยโชคดีที่เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทย นับเป็นบุญยิ่งใหญ่ที่ได้เกิดอยู่ใต้ร่มพระบารมีแห่งราชวงศ์จักรี ทุกวันที่ สิบสาม ตุลาคม วันคล้ายวันสวรรคต กลายเป็นวันที่มีความหมายต่อพวกเราทุกคน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น ปวงข้าพระพุทธเจ้าจักน้อมนำแนวทางตามที่ได้พระราชทานไว้ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการปฏิบัติหน้าที่และปฏิบัติตนเพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติและประชาชนสืบไป ในโอกาสนี้ ขอให้ทุกท่านพร้อมใจกันยืนสงบนิ่งเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์เป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
ขอบพระคุณครับ ลำดับต่อจากนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี และ ผู้บริหาร เรียนเชิญ ผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลศิริราชตลอดถึงพี่น้องประชาชนทยอย วางดอกดาวเรือง สีแห่งดอกดาวเรืองเป็นสีเหลืองสะท้อนถึงพระชนมวารวันจันทร์อันเป็นวันพระราชสมภพ วันพระบรมราชสมภพตรงกับวันจันทร์ ที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็พบกันอีกครั้งหนึ่งในส่วนของพิธีบำเพ็ญกุศลนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นะครับผมพันโทสุธีสุขสากลปฏิบัติหน้าที่พิธีกรในช่วงนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณ เป็นสัญลักษณ์ที่พิเศษมากๆครับ สัญลักษณ์เลขเก้านะครับที่เราจะนำดอกดาวเรืองไปวางนะครับเป็นสัญลักษณ์ที่ออกแบบพิเศษนะมาต่อแถววางได้นะครับ ดอกไม้ก็ยังมีอยู่นะครับที่ตะกร้าด้านหลังสามารถไปหยิบมาร่วมวางได้อีกนะครับ
ย้ำอีกครั้งนะคะ ที่ผลงาน